เคยได้ยินมานานแล้วก็คือเคยงงๆกับการที่เข้าไป search ใน Google ดูใน YouTube
พี่สนใจว่ามันสามารถทำเงินได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง
เรา option อะมาช่วยในการสร้างกระแสเงินสดก็เลยสนใจ
พอมาดูเทคนิคของคลาสเนี่ยครับสามารถเอาไป adapt กับวิธีที่เราใช้
ทำให้เราได้ cash flow เข้ามาในระหว่างทางด้วย
สามารถทำให้เราซื้อหุ้นในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดที่เราเห็นได้ด้วยครับ
เข้าใจง่ายไม่ยากเหมือนอย่างที่เราเคยคิดมาก่อน
คุณเคลลี่สอนได้ดีมาก เคลียร์แล้วก็ได้มีการทำจริงด้วย
มันก็ถือว่าตัวเนี้ยเป็นลักษณะของโบนัสที่เพิ่มเข้ามาในแต่ละเดือนได้
มั่นใจว่าทำเงินได้ค่ะ
สามารถทำกำไรได้จริงๆครับ
ใช้เวลาเดือนละสิบนาทีแค่นี้ก็สามารถจะมีรายได้เข้ามา
ทำเงินได้ตั้งแต่วันแรกเลยแป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีพี่ได้มาสี่ร้อยสามสิบห้าเหรียญค่ะ
สี่เดือนจะทำได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยี่ยมยอดมากๆค่ะ